ก่อนใบไม่ใสแบบนี้นะก่อนใบไม่ใสใบไม่กลางเลยนะเนี่ยมาใช้แล้วใบกลางขึ้นมา
อ๋อใบไม่ห่อว่างั้นเถอะเมื่อก่อนใบจะม้วน
ครับ ใบจะม้วนเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยอันนี้มาเนี่ยใบมันก็ใสกลางออกมาเนี่ย
เอาแมกมามาใช้นี่ประทับใจไหม
ผมว่ามันดีนะมันดีตรงที่ว่าทำใบคืนได้เร็วอะร่วงกาเลยนะลมพัดอย่างเงี้ยร่วงกัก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 ตลอดเวลาเลย
เวลาเพลี้ยลงเนี่ย
อ่ะใบร่วง
เหรอ
ไม่มีการหยุดเลยอะจนมันทั้งโกรนเลย
จนเหลือแต่กิ่ง
<laughs> ใช่
แต่พี่เอาคืนมาได้ขนาดนี้
เนี่ยมาคืนได้เนี่ย
คิดว่าถ้าไม่เจอแมกมาจะเอาคืนได้ไหมถ้าฉีดธรรมดาเนี่ย
ผมว่ามันจะไม่คืนนะ
เหรอ
เพราะก่อนๆมันเคยเป็นมันคืนมาแค่แป๊บๆก็เป็นอีกไงเพราะมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นครั้งนี้ครั้งเดียวนะมันเป็นมาหลายครั้งแล้ว
เคยใช้ยาตามท้องตลาดก็หายแวบวับแวบวับ
ทั่วไป มัน
แล้วก็พอมาใช้ตัวนี้ก็อยู่ได้นาน
ก็แล้วว่าใสใบมันใสอะใบมันดีอะ
คุณพี่เอาแมกมามาผสมยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยที่ทุเรียนเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ดูสภาพจากที่ว่าโทรมจนไม่มีใบอะ